คือมีบอกว่าเป็นทุกข์มากเลยค่ะจิตใจชอบคิดไม่ดีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งๆที่ ใจไม่ได้มีเจตนาคิดบางทีเหมือนเป็นบ้าแล้วค่ะช่วยตอบทีค่ะว่าทำยังไงดีจะหายคะ
คนนี้
รู้สึกว่าแย่จนบอกไม่ถูกแล้วค่ะเป็นมานานแล้ว
อ๋อก็คือตอนแรกเนี่ยพี่ทูเนี่ยเขาเป็นคนอาจจะ
ผมไม่ใช่ชื่อถูกคือคุณพอลแม็กซินคุณทูนี่ก็เลยกำลังต่อสายอยู่ครับ เรนนี่ก็จับไม่เป็นไรไม่เป็นไรอาจารย์เรนนี่แบบนี้ <laughs> น่ารักครับอาจารย์เรนนี่ พอ
สรุปว่าชื่ออะไรนะคะ
คุณเนี่ยคุณพอลแม็กซินเนี่ยครับ
โอเคค่ะคือพี่ท่านเนี้ยที่เรียนดูแล้วว่า
เป็นผู้หญิง
ตอนแรกเนี่ยค่ะพี่เขาก็จะเป็นคนแบบดื้อๆจะไม่ค่อยฟังใคร
ครับ
เขาก็จะเป็นคนมีความคิดหลายแบบหลายด้านแต่พอเขาหันกลับมาสู่ในโลกของธรรมะต้องการจะปฏิบัติอย่างจริงจังก็จะมีมารมาผจญว่าสิ่งนี้ที่คิดอะไม่ใช่หรอกไม่จริงหรอกนู่นนี่นั่นดังนั้นเราก็ต้องควบคุมจิตมารให้ได้ดีที่สุดค่ะ
ครับ ครับ
เพื่อที่จะสิ่งนี้คือบททดสอบอย่างหนึ่งของผู้ปฏิบัติ
ครับ
ค่ะไม่ต้องกังวลใจ
ก็คิดไม่ดีไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราให้ดูว่าเราถ้าเป็นพระอาจารย์ประโมทก็จะบอกให้ตามรู้เพราะบางทีมีบางคนก็มีปรามาสครูบาอาจารย์มีอยู่แล้วเพราะเป็นมารเหมือน ความคิดอะ
ค่ะใช่
ถ้าตามรู้แล้วเราจิตดีแล้วไม่ทำตามความคิดก็เคลียร์
มีหลายๆคนที่เห็นเขาทำความดี เห็นเขาปฏิบัติใส่ชุดขาวไปวัด
ครับ
ก็มีการไปรังเกียจ มีการไปว่าไปแช่งเขาไปอิจฉาเขาก็มี
ครับ
อันนั้นคือจิตมาร ค่ะ
อ๋อ